เมื่อพูดถึงสุดยอดวายร้ายในโลกภาพยนตร์ คุณอาจจะนึกถึงดาร์ธเวเดอร์ โจ๊กเกอร์ หรือฮันนิบาลเลกเตอร์ ตัวละครที่มีพลังอำนาจลึกลับ ความบ้าคลั่งที่คาดเดาไม่ได้ หรือปมอดีตที่ซับซ้อนน่าค้นหา แต่มีชายคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรพวกนั้นเลย เขาไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายที่มีอุดมการณ์ เขาไม่ใช่อัจฉริยะที่เสียสติ และเขาก็ไม่มีปมดราม่าอะไรให้น่าสงสาร เขาเป็นแค่โจร โจรที่ต้องการเงิน หกร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ คำถามก็คือ ทำไมชายที่ดูเหมือนจะธรรมดาคนนี้ ฮานส์ กรูเบอร์ จาก Die Hard ถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในวายร้ายที่สมบูรณ์แบบ และยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ในคลิปนี้เราจะมาไขปริศนากันว่า ความธรรมดาของเขาแท้จริงแล้ว คือความสุดยอดที่ซ่อนอยู่ได้ยังไง และอาจจะสำคัญที่สุดที่ยกระดับฮานส์ กรูเบอร์ จากแค่โจรในบทภาพยนตร์ให้กลายเป็นไอคอนที่น่าจดจำ ไม่ใช่แผนการ ไม่ใช่คำพูด แต่คือชายผู้อยู่เบื้องหลังใบหน้านั้น อลัน ลิกแมน ลองนึกภาพวายร้ายในหนังแอคชั่นยุค แปดสิบ ดูสิ ส่วนใหญ่มักจะเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด ตะโกนข่มขู่ และใช้พละกำลังเป็นหลัก แต่ฮานส์ กรูเบอร์ไม่ใช่แบบนั้น อาวุธที่ทรงพลังของเขานั้นคือเสียง น้ำเสียงทุ้มลึก สำเนียงยุโรปที่บ่งบอกถึงการศึกษา และการเลือกใช้คำพูดที่เหนือกว่า มันสร้างระยะห่างระหว่างเขากับคนอื่นทันที เขาไม่ใช่แค่โจร แต่เป็นสุภาพบุรุษผู้มีการศึกษาที่บังเอิญมาประกอบอาชีพเป็นโจร มันทำให้เขาดูน่าเกรงขามและมีเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน แทนที่จะดูเป็นอันธพาลถือปืน เสน่ห์ของฮาสนั้นไม่ได้อยู่แค่ความใจเย็น แต่อยู่ที่การสลับขั้วอารมณ์ที่น่าขนลุกของเขา ฉากที่เขาเจรจากับคุณทาคางิคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาเริ่มต้นอย่างสุภาพ เจรจาธุรกิจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการ
Okay.
เปลี่ยง ไม่มีความโกรธ ไม่มีความสะใจ มีเพียงความเยือกเย็นของการทำงานให้เสร็จ นี่คือความโหดเหี้ยมที่ไม่ได้มาจากอารมณ์ แต่มาจากเป้าหมายที่ชัดเจน และนั่นทำให้เขาน่ากลัวกว่าไวรัสที่คลุ้มคลั่งเป็นร้อยเท่า และที่น่าทึ่งก็คือมิติหลายอย่างของฮานส์ กรูเบอร์เกิดจากการแสดงและการตีความของอลัน ลิกแมน เพราะสิ่งที่เหลือเชื่อมากคือ นี่คือหนังใหญ่เรื่องแรกของเขาเลยนะ อลัน ลิกแมนน่ะ เดิมทีในบทเนี่ยฮานส์และลูกน้องอาจจะถูกวางให้ใส่ชุดแบบทหารหรือหน่วยรบพิเศษ แต่อลัน ลิกแมนเสนอว่าตัวละครเขาเนี่ยควรใส่สูทเพื่อให้เขาดูเหมือนผู้ล่าในโลกธุรกิจที่กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมของตึกระฟ้า และมันก็ได้ผลอย่างยอดเยี่ยม รวมถึงฉากบิลเคลย์ในตำนานนี้ที่เกิดขึ้นเพราะผู้กำกับค้นพบว่าริกแมนสามารถปลอมสำเนียงอเมริกันได้อย่างแนบเนียน มันถูกเพิ่มเข้ามาในบทและกลายเป็นฉากที่โชว์ทั้งไหวพริบของฮานส์และความสามารถการแสดงอันสุดยอดของอลัน ริกแมนไปพร้อมๆกันด้วย
Please, God, no, you're one of them, aren't you? You're one of them. No, no, don't kill me, please, no, please.
เพราะฉะนั้นปัจจัยแรกที่ทำให้ฮานส์ กรูเบอร์ยอดเยี่ยมคือการที่เขาถูกมอบชีวิตโดยนักแสดงที่สมบูรณ์แบบอลัน ริกแมนไม่ได้แค่แสดงเป็นฮานส์ กรูเบอร์ เขาคือฮานส์ กรูเบอร์ แน่นอนว่าเสน่ห์และความสามารถในการแสดงอย่างเดียวคงไม่พอ พลังที่แท้จริงของฮานส์ กรูเบอร์ยังซ่อนอยู่ในสมองของเขา นี่คือวายร้ายที่ไม่ใช้แค่กำลังแต่ใช้สติปัญญาเป็นอาวุธหลัก แผนของฮานส์ กรูเบอร์ไม่ใช่แค่บุกเข้าไปแล้วพูดว่าทุกคนหมอบลงนี่คือการปล้น มันซับซ้อนกว่านั้นมาก เขาไม่ได้แค่ต้องการเงินในตู้เซฟ เขาต้องการให้โลกภายนอกเชื่อว่าเขานั้นคือผู้ก่อการร้ายเพื่อซื้อเวลา เขาสร้างละครฉากใหญ่ขึ้นมา มีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองที่เขาเนี่ยอ่านเจอในนิตยสาร ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ฉากบังหน้า เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจและ เอฟ บี ไอ ออกจากเป้าหมายที่แท้จริงของเขา นั่นคือการเจาะระบบล็อกชั้นที่เจ็ดของตู้เซฟนากาโตมิ ซึ่งต้องใช้เวลา ความอัจฉริยะของฮานส์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การหลอกตำรวจ แต่คือการคาดการณ์และใช้หน่วยงานรัฐบาลให้กลายเป็นเครื่องมือในแผนการของเขา เขารู้ว่าเมื่อเรื่องบานปลายเป็นวิกฤตตัวประกัน เอฟ บี ไอ ต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ และพวกเขามีกฎเกณฑ์ที่ต้องทำตาม นั่นคือการตัดไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่หน่วยงานรัฐบาลมักจะทำเพื่อกดดันผู้ก่อการร้าย แต่สำหรับฮานส์การตัดไฟไม่ใช่ปัญหา มันคือขั้นตอนสุดท้ายในการปลดล็อกแม่เหล็กไฟฟ้าของตู้เซฟ เขาวางแผนให้ เอฟ บี ไอ ซึ่งคิดว่าตัวเองนั้นกำลังกุมความได้เปรียบ มาเป็นคนเปิดประตูตู้เซฟ ให้เขาด้วยมือของพวกเขาเอง
Merry Christmas.
นี่คือการวางแผนที่ซ้อนแผนอย่างเหนือชั้น แน่นอนว่าไม่มีแผนไหนสมบูรณ์แบบ และตัวแปรที่ฮานส์ไม่ได้คิดนั่นก็คือตำรวจนิวยอร์กในเสื้อกล้ามสกปรกชื่อจอห์นแมคเคลน แต่นี่คือจุดที่แยกวายร้ายอัจฉริยะออกจากวายร้ายทั่วไปเมื่อแผนการเริ่มผิดพลาด ฮานส์ไม่ได้ตื่นตระหนก เขาสามารถปรับตัวและด้นสดได้อย่างน่าทึ่ง ตอนที่เขาบังเอิญเจอกับแมคเคลนอย่างที่บอกไปเนาะเขาสามารถสลัดค่าผู้นำที่เยือกเย็นทิ้งไป และสวมบทบาทเป็นบิลเคลย์ตัวประกันชาวอเมริกันที่หวาดกลัวได้อย่างแนบเนียนในเสี้ยววินาที เขาวิเคราะห์สถานการณ์และใช้มันเพื่อล้วงข้อมูลจากแมคเคลนและหาทางเอาตัวรอด นี่คือไหวพริบที่อันตรายอย่างยิ่ง ฮานส์ กรูเบอร์ ไม่ใช่แค่คนที่ทำตามแผนที่วางเอาไว้ เขาคือ mastermind ที่เข้าใจทุกองค์ประกอบของแผนการ ทั้งด้านเทคนิค จิตวิทยา และการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน สมองของเขาคืออาวุธที่อันตรายที่สุดในตึกนากาโตมิ แต่วายร้ายจะยอดเยี่ยมแค่ไหน ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าพระเอกที่เขาต้องสู้นั้นเป็นใคร และในกรณีของฮานส์ กรูเบอร์ เขาก็ได้พบกับคู่ต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุด จอห์น แมคเคลน นี่คือการปะทะกันของขั้วตรงข้ามอย่างแท้จริง ฮานส์คือสมอง เขามีความเนียบ การวางแผน ความรู้สูง เหมือนกับวาทยากร ที่ควบคุมวงออเคสตราแห่งความตาย ในขณะที่จอห์น แมคเคลน คือสัญชาตญาณ เขาคือความดิบ การด้นสด และความบึกบึนแบบตำรวจข้างถนน เหมือนนักดนตรีแจ๊สที่โซโล่เอาตัวรอดไปเรื่อยๆ การต่อสู้ของพวกเขาจึงไม่ใช่แค่การยิงกัน แต่คือสงครามระหว่างปรัชญาการทำงานที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง การวางแผนอย่างรัดกุม ปะทะกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งทำให้การชิงไหวพริบของทั้งคู่นั้นน่าติดตามในทุกวินาที สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่นี้พิเศษกว่าหนังแอคชั่นเรื่องอื่น คือพวกเขาเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่คุยกันผ่านวิทยุมากกว่าจะเจอหน้ากันด้วยซ้ำ บทสนทนาเหล่านี้ไม่ใช่แค่การข่มขู่กันไปมา แต่มันคือการเล่นหมากรุกด้วยคำพูด เราจะเห็นว่าในช่วงแรกเนี่ย ฮานส์มองแมคเคลนเป็นแค่ตัวปัญหาน่ารำคาญ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความดูถูกก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความยอมรับในความสามารถของอีกฝ่าย ทั้งคู่เริ่มสนุกกับเกมนี้ มีการหยอกล้อกันบ้าง ประชดประชันบ้าง มาสร้างความผูกพันที่แปลกประหลาดระหว่างนักล่ากับผู้ถูกล่า ทำให้ความเป็นศัตรูพวกเขาเนี่ยมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่คนดีกับคนเลว และนี่คือเหตุผลสุดท้ายที่ฮานส์นั้นคือคู่ปรับที่สมบูรณ์แบบ ก็ทำให้ชัยชนะของจอห์นแมคเคลนนั้นมีความหมาย คือลองคิดดู ถ้าวายร้ายเป็นคนโง่ๆที่มีปืน การที่พระเอกเอาชนะได้ก็คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่เพราะฮานส์ กรูเบอร์ทั้งฉลาด มีแผนการที่รัดกุม ควบคุมทุกอย่างได้หมด และเยือกเย็นจนน่ากลัว การที่แมคเคลนผู้โดดเดี่ยวและบาดเจ็บหนัก สามารถใช้ไหวพริบและสัญชาตญาณเพียงน้อยนิดที่เหลืออยู่ พลิกกลับมาเอาชนะอัจฉริยะอย่างฮานส์ได้ในวินาทีสุดท้าย มันจึงไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือปาฏิหาริย์ที่น่าจดจำและสะใจผู้ชม ความสุดยอดของฮานส์ กรูเบอร์คือสิ่งที่ผลักดันให้จอห์นแมคเคลนนั้นต้องขุดทุกอย่างที่ตัวเองมีนั้นขึ้นมาสู้ และทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ในตำนานไปพร้อมๆกันด้วย เวลาที่ดีเนี่ยย่อมสร้างพระเอกที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับ และเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมฮานส์ กรูเบอร์ถึงได้สดใหม่และน่าทึ่งขนาดนั้น เราก็ต้องย้อนกลับไปดูบริบทของหนังแอคชั่นในยุค แปดสิบ ยุคแห่งสงครามเย็นที่กำลังจะสิ้นสุดลง โอ้โห มาซะลึกเชียว วายร้ายในแอคชั่นยุคนั้นเนี่ยมักถูกขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ที่ต้องการทำลายล้างอเมริกาบ้าง ผู้ก่อการร้ายทางการเมืองที่ต้องการแก้แค้นบ้าง พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ทำอย่างสุดหัวใจ และในช่วงแรกของ Die Hard หนังก็ทำให้เราเชื่อว่า ฮานส์ กรูเบอร์เนี่ยคือหนึ่งในนั้น แต่แล้วหนังก็ดึงพรมออกจากใต้เท้าของเราด้วยการเปิดเผยว่าทั้งหมดนั้นแม่ง bullshit ทั้งเพนะครับ อุดมการณ์ที่น่าเกรงขาม การปฏิวัติที่ดูยิ่งใหญ่ ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่หน้ากากที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบังหน้าเป้าหมายแท้จริง และโคตรธรรมดาสามัญมาก คือการปล้น การหักมุมนี้มันเจ๋งมากเลยนะ เพราะมันเปลี่ยนฮานส์จากวายร้ายในอุดมคติที่ดูไกลตัว ให้กลายเป็นภัยคุกคามที่จับต้องและเข้าใจได้ เขาไม่ได้ต้องการจะครองโลกอะไร เขาต้องการเงิน ใช่ ความโลภคือแรงจูงใจสากลที่ทุกคนเข้าใจได้นะครับ กูอยากรวย และในอีกทางหนึ่ง มันก็ทำให้เขาน่ากลัวกว่าเดิมด้วย เพราะวายร้ายที่มีอุดมการณ์อย่างน้อยก็ยังมีหลักการบางอย่าง แต่ฮานส์ กรูเบอร์ขับเคลื่อนด้วยความโลภเพียงอย่างเดียว เขาไม่มีขอบเขต ไม่มีเส้นศีลธรรมที่จะหยุดเขาได้ ใครก็ตามที่ขวางทางเขา ระหว่างตัวเขากับเงิน หกร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ เป็นได้แค่สิ่งที่ต้องกำจัดทิ้ง Die Hard ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในช่วงพีคของวัฒนธรรมยิปปี้ หรือว่า Greed is good ความโลภคือสิ่งที่ดี จากหนังเรื่อง Wall Street ฮานส์ กรูเบอร์ ในชุดสูทเนี้ยบ การวางแผนแบบนักธุรกิจ และเป้าหมายที่เป็นตัวเงินมหาศาล เขาไม่ใช่แค่โจร แต่เขาคือภาพสะท้อนด้านมืดของวัฒนธรรมทุนนิยมสุดขั้วในยุคนั้น เขาคือยิปปี้ที่กลายพันธุ์ไปสู่ขั้นสุดยอด เป็นนักล่าในโลกธุรกิจที่พร้อมจะเทคโอเวอร์บริษัทด้วยปืนแทนที่จะเป็นเอกสาร การที่หนังวางให้เขาเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นการวิจารณ์สังคมยุคนั้นอย่างชาญฉลาด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฮานส์ กรูเบอร์ไม่ใช่แค่วายร้ายหนังแอคชั่น แต่เป็นตัวละครที่มีมิติทางวัฒนธรรม และยังคงร่วมสมัยมาจนถึงทุกวันนี้ อ่ะ เราจะพูดถึงการแสดงอันยอดเยี่ยม แผนการที่ชาญฉลาด การเป็นคู่ปรับที่สมบูรณ์แบบ และการหักล้างภาพจำของยุคสมัย แต่ปัจจัยสุดท้ายที่บันทึกสถานะความเป็นตำนานของฮานส์ กรูเบอร์ คือสิ่งที่เขาไม่มี ในยุคสมัยที่วายร้ายมักจะมาพร้อมกับเบื้องหลังที่น่าเศร้าบ้าง ปมอดีต ที่ทำให้เราเนี่ยต้องตั้งคำถามว่าใครกันแน่คือคนผิด ฮานส์ กรูเบอร์ คืออากาศบริสุทธิ์ที่แสนจะชั่วร้าย เขาไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเขามีวัยเด็กที่ลำบากไหม เขาเคยถูกใครหักหลังหรือเปล่า และที่สำคัญก็คือ เราไม่จำเป็นต้องรู้ เขาคือความชั่วร้ายบริสุทธิ์ pure evil เลย หนังไม่ได้พยายามทำให้เราเนี่ยเห็นใจเขาเลยแม้แต่น้อย นี่คือข้อดีอย่างมหาศาล เพราะมันปลดปล่อยผู้ชมนั้นสามารถเกลียดและเชียร์พระเอกนั้นโค่นเขาลงให้ได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกสับสนทางศีลธรรม เขาคือวายร้ายที่เรายินดีที่จะได้เห็นจุดจบของเขา ความยอดเยี่ยมอีกอย่างของเขาเนี่ยคือความสมบูรณ์ในตัวเอง เขาไม่เคยตั้งคำถามกับการกระทำของตัวเอง เขาไม่เคยสับสนกับเป้าหมาย ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเหยียบเข้ามาในตึกนากาโตมิ จนถึงวินาทีสุดท้าย เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร เงิน ความแน่วแน่นี้ทำให้เขาเป็นคนน่าเกรงขาม เขาคือมืออาชีพที่มาทำงาน และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ เขาคือฉลามที่ว่ายตรงไปยังเป้าหมายโดยไม่วอกแวก ความชัดเจนนี้เองที่ทำให้ตัวละครเขานั้นทรงพลังและน่าจดจำ และนี่คือเหตุผลทั้งหมด ที่ทำให้ชายที่ดูเหมือนจะเป็นแค่โจรกลายเป็นหนึ่งในสุดยอดวายร้ายตลอดกาล ฮานส์ กรูเบอร์ไม่ได้ยอดเยี่ยมเพราะเขามีพลังพิเศษ ไม่ได้ยอดเยี่ยมเพราะเขามีปมอดีตที่ซับซ้อน เขายอดเยี่ยมเพราะการแสดงที่ไร้ที่ติของอลัน ริกแมนที่มอบทั้งเสน่ห์และความน่าเกรงขาม เขายอดเยี่ยมเพราะสติปัญญาและแผนการที่ซับซ้อนจนทำให้ศัตรูกลายเป็นเบี้ยในกระดานของเขา เขายอดเยี่ยมเพราะเขาคือขั้วตรงข้ามที่สมบูรณ์แบบที่ผลักดันให้พระเอกอย่างจอห์นแมคเคลนกลายเป็นตำนาน เขายอดเยี่ยมเพราะเขาได้ทำลายภาพจำของวายร้ายในยุค แปดสิบ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่อย่างชาญฉลาด และสุดท้ายเขายอดเยี่ยมเพราะเขาคือวายร้ายพันธุ์แท้ ที่ไม่ต้องการความเห็นใจใดๆจากเราเลย เขาอาจจะเป็นแค่โจรที่มาผิดตึกในวันคริสต์มาสที่ผิดวัน แต่สำหรับโลกภาพยนตร์แล้ว เขาคือวายร้ายที่มาได้ถูกที่และถูกเวลาที่สุด Yippee-ki-yay มิสเตอร์กรูเบอร์
Yippee-ki-yay, motherfucker.